สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ หลายๆท่านนะครับก็คงจะสงสัยนะครับว่าเครื่องปรับอากาศนะครับ หรือว่าแอร์เราเนี่ยครับสามารถเปิดติดต่อกันได้กี่ชั่วโมงนะครับ ก็ให้นึกถึงนะครับเครื่องทำความเย็นนะครับ ก็สามารถเปิดได้นานให้นึกถึงตู้เย็นนะครับ เช่นเปิดตลอด 24 ชั่วโมงทั้งปีนะครับ ก็จะไม่เคยเสียครับ เพราะว่า ตู้เย็นก็มีระบบระบายความร้อนหลังตู้เย็นช่วยนะครับ แอร์ก็เช่นกันนะครับ สามารถ เปิดได้ตลอดทั้ง 24 ชั่วโมงครับ โดยไม่ต้องหยุดพักทั้งวันทั้งคืนเลยก็ได้นะครับ โดยที่ไม่มีปัญหาเพราะระบบของแอร์จะมีการทำงานนะครับหยุดแล้วก็ทำงานนะครับ ไม่ได้ทำงานตลอดเวลาจะมีช่วงพัก นะครับ แล้วก็ช่วงเร่งตามโปรแกรมที่ตั้งไว้ เครื่องปรับอากาศที่เราใช้ก็เช่นกันนะครับ มีตัวระบายความร้อนที่ถือว่ามีคุณภาพสูงมากนะครับ ระบายความร้อนได้ดี และรวดเร็วทำให้เปิดติดต่อกันได้หลายชั่วโมงนะครับ ก็ เป็นการไขข้อ สงสัยหรือข้อข้องใจของหลาย ๆ ท่านนะครับว่า แอร์เราสามารถเปิดได้นานแค่ไหนนะครับ ก็เปิดได้ตลอดนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลาย ๆ ท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ